เห็นกล้องแล้วก็จิกสู้แบบนี้นะคะท่าโพสระดับมืออาชีพมากๆค่ะ เธอคนนี้อารยาบัวนะคะ เธอเป็นนางแบบข้ามเพศจากไทยค่ะ ที่ไปไกลถึงนิวยอร์กแฟชั่นวีคและตอนนี้ยังมีสัญญากับเอเจนซี่ในสหรัฐอเมริกาอยู่ด้วยนะคะ ตอนนี้เธอกลับมาประเทศไทยแล้วค่ะ เคลียร์กับต้นสังกัดเรียบร้อย เพราะว่ากลับมารอบนี้อยากจะอยู่ไทยยาวๆ หาลู่ทางใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะถามว่าเอาแล้วเกิดอะไรขึ้นท้อกับเส้นทางรันเวย์ในต่างประเทศแล้วหรือเปล่า เธอก็บอกว่าใช่ละค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เคยวาดฝันว่าจะไปโกอินเตอร์ เดินแบบให้กับแบรนด์ชั้นนำระดับโลกให้ได้ มาถึงตอนนี้ที่ฝ่าฟันอุปสรรคทุกรูปแบบมาถึง 9 ปี อารยาบัวก็ขอเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้กับตัวเองดูบ้างนะคะ เธออยากกลับมาค่ะทำงานในประเทศไทยบ้านเกิดเมืองนอนแท้ๆที่เธอมองเนี่ยก็ยังคิดนะคะว่าโอบรับเธอเสมอค่ะแม้ไม่รู้ว่าตอนนี้วงการบันเทิงไทยเปิดกว้างเรื่องเพศทางเลือกมากขนาดไหน แต่ว่าสิ่งที่เธอสนใจนับจากนี้คืออยากเป็นนักแสดงมืออาชีพค่ะ
คนที่จะทำโปรเจกต์อะไรพวกเนี้ยจะทำละครจะทำภาพยนตร์อะไรพวกเนี้ยมันจะมี role จะมีบทบาทให้กับ เพศแบบ พวกเราหรือเปล่า พวกอะไรใหม่ๆพวกเราเขาพร้อมที่จะเปิดรับ ซีรีส์ที่มีตัวละครอะไรแบบนี้หรือเปล่า เข้าใจไหมคะพี่ แบบว่าอย่างใน Netflix ตอนเนี้ยมันมี Sex Education ที่แบบว่า มี queer เป็นแบบ role queer แบบว่าเป็น ตัวละครหลักของเรื่องที่ไทยจะทำหรือเปล่า ถ้าที่ไทย อยากเปิดโอกาส ให้พวกเราได้ทำอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดี
ตอนนี้ค่ะฝั่งยุโรปเนี่ยกำลังมีกระแสการใช้นางแบบ AI นะคะมาใส่เสื้อผ้าเดินแบบแทนมนุษย์กันไปเลยค่ะอารยาบัวก็เผยว่าเป็นเรื่องที่ทำให้นางแบบหลายคนต้องตกงานละค่ะแต่เธอยังไม่เคยโดนกับตัวนะคะไม่เหมือนมีมี่เทาที่เผยกับไทยบันเทิงครั้งก่อนค่ะว่าเคยโดน AI แย่งงานถ่ายแอดโฆษณา ส่วนตัวของอารยาบัวแล้วค่ะเธอมองว่าเป็นทางเลือกใหม่ในยุคที่ AI เข้ามามีบทบาทนะคะและมนุษย์อย่างเราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ
ล่าสุดเมื่อปีที่แล้วบัวเห็นว่ามีเอเจนซี่ดังในนิวยอร์ก หลายเอเจนซี่เริ่ม sign กับ พวกที่เป็น character AI เนี่ยใน Instagram พวกเนี้ยมากขึ้น แล้วเขาก็มีการแบบถ่ายแคมเปญเอามาถ่ายเอาแคมเปญล่าสุดไม่แน่ใจว่าเป็นแคมเปญอะไร แต่ว่า น่าจะ อันนี้บัวก็ไม่แน่ใจบัวไม่อยากพูดเนาะแต่ก็มีเป็นแบบบิลบอร์ดใน Times Square บัวก็เห็น ก็อาจจะเป็นทางเลือกใหม่ของลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะของแฟชั่นวงการแฟชั่นเอามาถ่ายแคมเปญมากขึ้น แต่ มันก็ทำให้เราแบบว่าไม่ได้ไปอยู่ใน แคมเปญตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
หากพูดถึงอารยาบัวค่ะ อีกตำนานที่แฟนนางงามไม่เคยลืม คือการตอบคำถามบนเวที Miss Tiffany Universe 2016 นะคะ ที่คำตอบของเธอนั้นแฟนๆแซวว่ามันไม่ตรงคำถามหรือเปล่า ก็กลายเป็นกระแสบนเพจนางงามในยุคนั้นล่ะค่ะ เธอบอกว่าตอนนั้นเนี่ยลงประกวดนางงามแบบไม่ได้มีประสบการณ์เลย แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้ดีกว่าที่คาดไว้นะคะ ถามว่าอยากจะกลับมาแก้มือบนเวทีนางงามอีกไหม อารยาบัวบอกว่าไม่แก้แล้วค่ะ ขอเก็บประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นบทเรียน และทำเป้าหมายหลังจากนี้ให้ดีขึ้นอย่างมีสติค่ะ